ใน พระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเขาพึ่งพิง
ดอกไม้สวยไหมคุณตั้มดอกไม้จัดให้เองเลยนะน่ะ
ไม่ อะไรนะ ไม่ไม่เพลงเพราะมากเลยอ่ะ
จงมีความเชื่อใน
เออจริง
ร้องไม่
พระ
เพลงแรกเลย
องค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิด
อยากให้กินอยากให้กิน
ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจ กลายเป็นดี รวมความเชื่อรวมใจ รวมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ จงมีความเชื่อในพระองค์ จงมีความเชื่อในพระองค์เธอ
ถ้าไม่เชื่อ
พระองค์เป็น
พระดำรัสของพระองค์ไม่ปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า
ทุกสิ่ง เป็น
มีผลอะไรบ้าง
ทุกอย่าง
เมื่อนั้นบากล่าวแก่พวกเขาว่า
ที่ใจ ของเราเขาพึ่งพิง
พระเยซูคริสต์บอก
จงมีความเชื่อในพระองค์ จงมีความเชื่อในพระองค์เธอ พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้
ไม่ได้ยิน
เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจ
อ๋ออยู่ในห้องเด็ก
กลายเป็นดี รวมความเชื่อรวมใจ
โอ
รวม้กันใช้
น่าจะน่ากินน่ากินน่ากิน
ฤทธิ์เดช
งั้นอันนี้ตามอะไรครับพี่
จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหา
อ่า
ย
ทานได้เลยนะทานได้เลยยินดีครับยินดีเพิ่มเรี่ยวแรงเพิ่มสติปัญญากำลัง
พระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญา
ในพระเจ้า
ที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไร
บางช่วงต้องไปนั่งรอเป็นชั่วโมง
แล้ว
ไม่ไม่ใช่ว่าตลอดเวลาใช่ไหม
ที่ยากเกินไป
ไม่ ไม่ เขาคุยกัน
มารวมใจ
เขาคุย
เชื่อใน พระเยซู ดูคนนั้นที่เขาหาย
พอประเมินดีมากก็วิ่งไปอยู่
พระเยซูทรงรักษา
ถ้าหน้าตาเขาดีอะไรเงี้ย
จริงๆเวลา
ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้
ไม่ยิน อ๋ออยู่ในห้องเด็ก
ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อในพระเยซู มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดีมีความเชื่อสักนิด มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดีมีความเชื่อสักนิด มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อรวมใจ
บางช่วงก็ไปนั่งรอเป็นชั่วโมง
รวมกันใช้
ไม่ไม่ใช่ว่าตลอดเวลาใช่ไหม
ฤทธิ์
ใช่
จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์จะได้เห็น จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์จะได้เห็นจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์จะได้เห็น จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้ว
จงมีความเชื่อโอ้โหแบบ
ที่ยากเกินไป
เอ้ยทำไมมันช่างเหมาะกับเหตุการณ์วันนี้เลยนะ
มารวมใจ เชื่อในพระเยซูมารวมใจ มารวมใจ
จงมีความเชื่อโอ้โหแบบ
เชื่อใน พระเยซู
เอ้ยทำไมมันช่างเหมาะกับเหตุการณ์วันนี้เลยนะ
มารวมใจ เชื่อใน พระเยซู พระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเข้า มีความเชื่อสักนี้ ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจ กลายเป็นดี รวมความเชื่อรวมใจ รวมกันใช้ฤทธิ์เดช จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ จงมีความเชื่อในพระองค์ จงมีความเชื่อในพระองค์เธอ พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง
เกือบจะสองชั่วโมง
ที่ใจ
แมคโดนัลล์ที่ไหนอ่ะ
ของเรา
เออตรงแมคโดนัลล์
เขา
งานไม่ได้
จงมีความเชื่อในพระองค์
แล้วก็เดี๋ยวขอหนึ่งถาดไปไว้ในตู้เย็น
จงมีความเชื่อใน พระองค์เธอ พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนี
บางช่วงก็ไปนั่งรอเป็นชั่วโมง
้ ภูเขาก็เคลื่อนได้
ไม่ไม่ใช่ว่าตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่
สิ่งร้ายหนักใจ กลายเป็นดี รวมความเชื่อรวมใจ รวมกันใช้ฤทธิ์เดช จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ คนนั้นที่เขาหา
ดอกไม้ใส่ไหม
ไม่
พระ
น้องตั้มดอกไม้
อะไรนะ
เยซูทรงรักษ
จัดให้ ในนั้นน่ะ
ไม่ไม่เพลงเพราะมากเลยอ่ะ
า ตามพระสัญญา
เออจริง
ร้องไม่ร้องไม่เก่ง
ที่ทรงประทานให้
เพลงแรกเลย
ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มารวม ใจเชื่อในพระเยซู คนนั้นที่เขาหาย พระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มี